สาวน้อยมาแต่โรงเรียนแล้วนะคะ ทุกคนค่ะนะ
Gut, die Firmen hier sind alle in der Innenstadt.
เอามานี่มานี่
Also, wie wär's, ihr fahrt mich dahin und ich kontrolliere die Läden.
เอาหวัดดีค่ะก่อน มาแต่โรงเรียน หวัดดีค่ะก่อน
Zusammen ist es sicherer.
Das sehe ich auch so.
ได้ขนมมาบ่ ลูก
Also gut, ich brauche einen Namen, Judy.
ได้ขนมมา พร้อมพี่น้องปองป่ายนะคะ
Mami hat einen Lauf.
ทุกคน เอามาให้แม่แกะให้
Okay. <clears throat> Heather Dolan.
ขนมซื้อมาแต่โรงเรียนนะคะ ทุกคน ค่ะ
Sie wohnt in Costa Mesa,
มีเสียงนิดนึงนะพ่อใหญ่เพิ่นเปิดโทรทัศน์นะคะทุกคน
728 Bristol Street.
วางกล้องนิดนึง ค่ะ
Oh, eine Frau? Wow.
Überrascht dich das?
Naja, ich konnte mir nur keine Frau als Täterin vorstellen, als Feministin, die ich bin.
เดี๋ยวแม่แกะให้แป๊บนึงนะคะ
Oh, Frauen schrecken vor Mord auch nicht zurück.
นั่ง ดีๆค่ะลูกนั่ง ดีๆ
Ich weiß, ich habe den Film mit Charlize Theron gesehen.
Welchen meinst du?
<laughs>
แกะขนม
Okay, warte, ich hole mir noch schnell eine Flasche Wasser.
ยาก
Natürlich. Machst du kurz auf?
เอากรรไกร
Klar.
เอากรรไกรมาไป
Es sind so viele Namen auf der Liste.
ยากพี่น้องไปเอา
Ich wollte die Suche eingrenzen, damit wir ihn schneller kriegen.
กรรไกร มาเร็วๆเร็วๆแม่แกะให้ แม่แกะบ่ได้เป็น พลาสติกอ้อมเลย
Oder sie.
Genau.
Mhm.
Ich bin echt ein Arsch.
Ja. <laughs>
มอง แกะอาจจะอยู่มุมนี่นะ
Was war das?
แม่ไปเอาเองไปคนเดียว
Judy? Judy?
ไปไป
Ach, jetzt komm, mir geht's gut. Ich kippe dauernd um. Tust du nicht. Doch. Du kennst mich nicht lange genug.
เอากรรไกรก่อน พี่น้องนะคะ
In der Schule war das oft so und einmal bei Lilith Fair sogar.
กรรไกร แกะให้ก่อน
Kannst dich an Lilith Fair erinnern?
ใส่เล็บบ่ได้พี่น้องเอ้ยจะขนมมีอย่างเด็กน้อยก็มักมากพี่น้องขนมแบบนี้เนาะมักกินแสดงว่าเป็นของเล่นนะ มันฝรั่งเอาหน่อย
แม่อาบน้ำเลย
จ้าจ้าแม่ชิมมันนึงนะลูก
เอาอะ
ไหนกินแบบไหนนี่ในหน่อยนี่บ่มันกินได้บ่ลูกน้อย
กินน้ำ
แม่นบ่ลูกแม่นขนมนี่บ่อ่านมึงก่อนอ๋อเป็นวุ้นลองเบิ่งพี่น้องขนมเอ้ามาญาติแม่กินว้ายพี่น้องปองฝ่ายแซ่บแพงปานนั้นมาญาติแม่กินเอ้าแม่ซิมเบิ่งเพิ่นบ่แซ่บฉันมากินให้ท่านผู้ชมแซ่บบ่ลูกไปไปนะอาบน้ำเพิ่นมาจากอาบน้ำพี่น้อง
ได้นะ
เอาพ่อใหญ่เพิ่นสิเข้าครัวแล้วพี่น้องเอ้ยจบคลิปนะคะ ทุกคนค่ะไปพี่น้องเขาออกไปพุ่นพ่อใหญ่เพิ่นสิเข้าครัวเพิ่นบ่อยากเข้ากล้องนะคะ ทุกคนนะ
แม่
ค่ะมานี่มานี่แม่แกะให้ป้าหน่อยๆเนี่ยนะ10 บาทพี่น้องนะคะ มาแม่แกะเสื้อผ้าให้ ว่าสิจบคลิปแล้วมาพี่น้องเอาต่อจักหน่อยนะคะ ทุกคนค่ะ มาถอดเสื้อผ้าให้สาวน้อยไปอาบน้ำก่อนมาแต่โรงเรียนเมื่อกี้นี่พี่น้อง มาก็ให้แม่แกะขนมให้พี่น้องเอ้ยนะคะ อยากอาบน้ำเพิ่นว่าฮ้อนแล้วเนาะพี่น้องเนาะมา แสงอยากเข้าก็เลยหันมาทางนี้จักหน่อยนะคะ ให้ท่านผู้ชมเพิ่นเบิ่งแหน่แก้เสื้อผ้าเบิ่งเอาถอดออก มาเสื้อลูก พรุ่งนี้ใส่ชุดกีฬาใช่ไหมคะ วันศุกร์นะพรุ่งนี้ มะรืนก็เป็นวันเสาร์วันหยุดจักอยู่บ่ เออ พรุ่งนี้อ่ะถอดถุงเท้าออก ถอดถุงเท้าออกค่ะ เรียบร้อยพี่น้องนะคะ สาวเดือนจะได้ลาพี่และน้องไปก่อนเนาะค่ะเนาะ พบกับสาวเดือนในคลิปต่อไปนะคะ ทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ